มา
ครับ
พร้อมฮะอ่ะ
ต้องกดก่อนใช่ไหม
ต้องเปิดก่อนนะฮะกดสตาร์ทก่อนนะ
ต้องถามเสร็จแล้วก็กด
กดแล้วอ๋อต้องถามเสร็จก่อนแล้วค่อยกด
ถามปุ๊บ ใช่ฮะพอโดนช็อตทีเนี่ยเราค่อยกดใหม่ โอเคครับ น้องโนอึลฮะ เอามือเข้าได้แล้วฮะ เอามือเข้าได้แล้วฮะ เอานะครับ
โอ้ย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 ยัง
โอ้ยมาแล้วมาแล้วยัง
เหล็กดูด
นะฮะพร้อมไหมครับคำถามเราจะไล่ไปเรื่อยๆนะครับ คำถามแรกจะเป็นฝั่งคุณบอสนะครับ
ครับผม
คิดว่า บอสหรือโนอึลวันนี้ใครน่ารักกว่ากันครับ
โดนแน่
เอาละ เอาละ
ผมคิดว่าวันนี้ชุดผมน่ารักกว่าครับ
ชุดของคุณบอสน่ารักกว่า
ใช่ นี่ไง
แสดงว่าเขารู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะฮะไม่ช็อตนะ
กดสิ
ลอง
ทำไมไม่กดล่ะ
กดสตาร์ททีหนึ่งฮะ
กดไปแล้วนะ
กดทีนึงฮะกดที
ไอทีเหรอ
เอาละกำลังสแกนนะฮะ
อุ้ยมันมีเสียงด้วย เหมือนแบบดูหนังปลาฉลามเลยอะ
เสียวเหมือนกันนะเอาจริงๆเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ผมขอถอนตัวผมไม่เล่นแล้ว
เดี๋ยว เมื่อกี้มันช็อตใช่ไหมฮะ เดี๋ยว โอ้ย นิดเดียวเจ็บไหมครับเมื่อกี้ เอางี้ เลยเปลี่ยนใหม่เอาเครื่องนี้ออกเอาเป็นแปะสติ๊กเกอร์แทนแปะสติ๊กเกอร์อย่างเดียวดีกว่า แปะสติ๊กเกอร์อย่างเดียวดีกว่า
แย่ดีครับ
ดีไหมฮะ
ไม่แต่
ไม่ดี
ผมเล่นไปรอบนึงแล้วเพื่อความยุติธรรม
ไม่
โอ้
เพื่อความยุติธรรม
ชิงตายก่อนเลยนะ ถ้างั้นคำถามหนึ่งไหวไหมอ่ะน้องโนอึลคำถามหนึ่งไหวไหม ไหวไหมอ้าวพี่ถามพี่เลย
โอ้ยสบาย
คำถามหนึ่งหนูไหวไหม
สบายมาเดี๋ยวผมติดตั้งให้เขาเองมาเอามือวาง
โอ้ โห
ไม่รักแล้วหรอ
วางลง
โอ้
นี่
ยังไง
ไอ้รักอ่ะมันเป็นก็เรื่องของความรัก รักก็เรื่องของรักอันนี้เล่นเกมก็เรื่องของเล่นเกม นี่เวลาเราติดตั้งให้เขาต้องติดตั้งแบบ
มา ตั้งให้ดีด้วย
ใช่จะได้ปลอดภัยต้องแน่
โอ้โหแน่นเชียวนะฮะ
แน่นไป
ๆไม่เป็นไรเดี๋ยวจับมือไปด้วยแหละอ่ะ
โอเคเป็นไง
เดี๋ยว
เป็นยังไง
ถ้ามันดูดขึ้นมาเนี่ยผมดึงมือยังไงก่อน
อ่ะล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นอ่ะ
ไหวไหมฮะสักหนึ่งคำถามน้องโนอึลคำถามเดียวพอ
โอ้
เอามา <laughs> ชอบการแกะให้มันหลวมแล้วก็กลับไปได้เหมือนเดิมนะฮะ คำถามเดียวนะน้องโนอึลนะ
เดี๋ยวกดเองทำใจก่อนแป๊บนึง
โอ้ยแล้วคำถามนี้มีลุ้นมากนะบอกก่อน เคยแอบแกล้งคุณบอส โดยที่คุณบอสไม่รู้ตัวไหม
ตอบยังไงให้มันดีดีครับ
เอาละ เคยเหรอ เคยหรือเปล่า
เคยหรือไม่เคย โอ้ยอ้าว จะให้คุณบอสกดหรือผมกดเองหรือว่า
มา
เคยครับ
ยังไม่กดเลยกดก่อนสิ แหมเราก็รีบนะ
แป๊บนึงขอทำใจก่อนทำใจไม่ได้
ทำงานไม่ได้เหรอ
หนึ่งทีหนึ่งที
ไม่รักแล้วหรอ
กดแล้วตอบนะกดแล้วตอบเอ้ย
ไป
ตอบก่อนตอบ
ผมอยู่ไกลเลย
เคยครับ
เดี๋ยว นิ้วอีกนิ้วหนึ่ง
เดี๋ยว
อ่ะ
เคยนะเคยนะ
เคยใช่ไหม
ไม่ช็อตครับโอเคผ่าน โอ้โห โอ้โห
โอ้
โอ้โห
ไม่พี่ป๊อปปี้แบบเราไม่
ไม่ได้ฮะ
take time ให้เครื่องมันทำงานสักนิดนึงเหรอ
สุดๆเทแล้ว อันนี้เทแล้ว โอ้โหอ้าว นะครับผมถ้าอย่างนั้นนะฮะ